สบายดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง เฮากะเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า น้องนัดเฮ็ดแจ่วมะกอก อันนี้ก็คือหมกหน่อไม้ หมกปลาซิว พี่น้องไปซื้อมาแต่ตลาด แม่น้อยไปตลาดมาแล้วก็เพิ่นย่างซี้นหมูเด้อจ้าพี่น้องเด้ อย่างซี้นหมู ย่างหลายอยู่นี่เนาะ เออ ซอยจังซั่นแหละลูก นัดเป็นคนเฮ็ดแจ่วมะกอก ย่างซี้นหมู เออ เอา พอแล้วแหละ พอแล้ว สุกแล้วนะ สุกแล้ว เอา ป้าฝานี่เฮาเด้อทองเด้อ FC เพิ่นท้วงอยู่นะ ล้างแหน่เด้อ น้ำหลายโพดนั่น ปงก่อน เอาพื้นใส่เลยทอง ลวกอัน สิลวกดอกแคเด้อพี่น้องเด้อ ลวกดอกแคกินกับนี่ น้ำมันว่ากะหลาย ยุบใส่เด้อทอง บ่ต้องเทน้ำมันใส่เด้อ ดอกแคป่าพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ลวกเลย มันสิหวานหั้นนะ เยื่ออะไรทองเอ้ย
โอเค
เห็นอยู่บ่นี่
เห็น
อ่ะ เอานัดนั่งเห็นมาก็ได้แล้วนะ
โดย
ตัว มาพี่น้องมา เอาก็บ่เห็นของกินแล้วนี่ <laughs> มันใหญ่โพด เอา เออ โอเค เอา ยังเอา สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
มาจ้าพี่น้อง มากินข้าว ล้างรถเข้ามา วิกซีนวิกหยังให้ก่อน เอา เบิ่งหม้อให้แม่
สบายดีจ้า
ซุปหน่อไม้พี่น้องก็ไปโลดนะเจ๊ เออ เออ โอเคแหละ อ่ะ หมดดอก แซ่บแซ่บ สลัดเอาเลยนะ ยามนี่ผักสลัดถูกแล้ว
เอามีดมา
เอามีดไป เฮากะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็สิอาบน้ำ พานางอ้น บ่าวกาหน้า ไปอันนี้ ใบยาฮากนะ บ้านบ้าน เปิดข้าวแม่บ่าวกาหน้า
ใบยาฮาก
ไปจีกใบยาฮาก เราไปจีกทิพย์ใบยาฮากเนาะ ใบเขาเลิกกันน่ะ เอากันคืนใหม่เด้ เลิกเขา เอาจิ้มเอาเด้อ จิ้มเอาได้แหละ เออ บ่จักแนวสิเอาให้เด้อ มันเป็นโตเป็นโตเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปเอาลง
เอาลงลูก ลูก
เขาหมดแค่ปลา
หวานดอกแคป่า
ເຂົ້າກ່ອງຕົວ.
ແຊບເນາະ. ມັນຢູ່ຄາວດຽວລູກເດີ.
ລືມຊິມສຸບໜໍ່ໄມ້. ລືມຊິມສຸບໜໍ່ໄມ້. ເຂົ້າຫູ
ມີຫຼາຍແນວກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໝົກໜໍ່ໄມ້ ມັນສຸບໜໍ່ໄມ້ ແຊບໆ ໝົກໜໍ່ໄມ້ທອງ. ແລ້ວເຂົ້າຄຸຍເອົານະ. ມາແລ້ວຈະລົງເຂົ້າໄປ ເອົາໄປຖ່າຍຄລິບນະເຮົາ. ໄປເລື່ອງມາແລ້ວເດີ ໄປມາອາບນ້ຳຖ້າໄປເນາະ ມັນສະອາດສະອ້າງໄປເດີ. ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ ຫ້ອງນອນຂ້ອຍເດີທອງ. ລ້າງມືດີໆເດີ ລ້າງມື ລ້າງມືໃສ່ແຟັບໃສ່ຊັນໄລ. ພໍແລ້ວ ມາໄປ. ກິນລົດຊີ້ນນະທອງ. ເຂົາບໍ່ກິນປາລອງເບິ່ງ ແຊບບໍ່? ກິນມັນກ່ອນເດີ. ຫ້າມກິນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ ງ່າຍນະ ກິນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້. ເປັນແຄວຊຽມ.
มันคือจานใหญ่เลย เอามีดออก
ยัง
ลวกดอกแคเอา
จนล้นเนาะ ล้นหมด
ดอกแคปลา ตัว ลากดีสะอาดอ่ะ พอกินเนาะ หวานเลย ครับ
ส่วนบ้านมันคือแบบเนาะ
ลวกหวานนี่ก็ แซ่บเลย กดใส่ไว้มันเน่า
ว่า ขมเหรอ เธอว่าหวาน
ก็หวานผมมันหวาน เขาคนบ่มักผักเนาะ มันเป็นยาลูกมันกินดีแท้ลูก ข้อยก็รีบกินข้าวเขาเจ้าหาอยู่พี่น้องเอ้ย นางอ้นกาหน้าแม่กาหน้าแล้วก็คอยสี่คน หมดเท่านั้นแหละไปกรีดใบหญ้าแล้วก็ให้เขา เขียน ว่าเขาดีกัน เฮ็ด บทบันทึกทั้งสองฝ่าย ถ่ายคลิปนะ กินท้องชิ้น ใหญ่ไว้กินแล้วก็ ใหญ่มากกับหอยนี้จากทั้งสอง อยู่กันกับข่อยนั่นเนาะ ข่อยให้กันนอนเด้อ ต้องไปซื้อข้าวข่อย เวลาข่อยให้ก็คือให้
บ่ได้ ถือซ่าแล้ว
ดีแล้ว
ไม่ต้องให้ก็ให้ให้ดี
ให้ให้ดีแล้วว่าให้ก็ ให้ก็ให้ให้ดีได้เฮาบ่แม่นสิให้ให้ชั่ว มันกุ้งเลย รสกินกิน มันสุกโพดเลยหมูเลย สุกเนาะ
ผักอีกแบบ
ลองกิน กินแม็กนัด
กินละพอละ
นัดอิ่มละ โตจังมา
มันขั้นยาวตัว
โอ๊ย
ของฝ่ายผัวฝ่ายเมียบ่
อืม
พยานค่ะบ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้เส้นในมือนั้น ให้เราไปตั้งหน้าเขา แม่แจ้งเขาบอกว่าจะแจ้งเราไปกินครับ
คือ
เลือกคัดออกเด้ออันนี้ครับไม่ว่าจะ นี่เด้อ ผักของป้อมผักบัวมันไป
เอาละกับผมเป็นแมวซ้ำ
เรื่องแตงเอาตัวผ่าแล้วตัวยังมาผ่าไว้ ลองนะ ดูว่ายังน้ำหยกมึงละ
เอาค่ะ
โอ้ย นี่เลยต้องเลย มันเป็นไงเนาะ มันแซ่บอยู่รสท้องครับอิ่มเนาะ มันหลายอย่างพวกเขาเลยพูดนะเป็น อันนี้ก็อยากอันนั้นก็อยากมันบอก
เดี๋ยว
นี่ก็อยากอันนี้ก็อยากอันนี้ก็อยากอันนี้ก็อยาก หลายกว่ามันนะ เอาไว้เดี๋ยวหอมหอม หอมหอม
ซื้อเป็นตอนเนี่ย
อืม
เราซื้อมาเมื่อนั้นหนึ่ง
เป็นตอนเป็นตอนมันแซ่บแล้ว หอมนะนาง พักก็เสียดายพี่น้องเอ้ย นั่นมาเบิ่งให้แม่นัด ข้าว เธอไปจัดนั่นจัดนี่เอา
12
ลาเลยนะ
ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อข้าวแห้งพี่น้อง